สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Top Game Thailand นะครับกลับมาอยู่กันในเกม Mir M อีกคลิปหนึ่งนะครับและสำหรับคลิปนี้คือคลิปแก้เขินนะต้องกราบขอโทษนะครับประทานอภัยเพื่อนๆที่ผู้ชมทุกๆท่านนะครับในคลิปก่อนนู้นคลิปที่เท่าไหร่วะตอนที่2มั้งที่ผมบอกว่าแบบเรามีการเซตแบบให้ตัวละครเราเนี่ยสามารถแบบเฮ้ยมาขุดมาตกปลามาอะไรแล้วก็กลับเมืองเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็กลายเป็นว่าความจริงแล้วเฮ้ยผมมาเข้าใจผิดตอนนั้นเนี่ยตัวละครน่ะที่ผมอธิบายไว้ว่าเนี่ยไอความทนทานอุปกรณ์นะครับคือเราเซตมาแบบต่ำกว่า 30% แล้วก็ให้มันกลับบ้านเนี่ยคือจริงๆไอความทนทานอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยมันนับแค่อุปกรณ์สวมใส่ในตัวเราเว้ยนับแค่อาวุธชุดเกราะเว้ยนะครับแล้วก็ไอตัวละครผมที่เปิดบอทไว้อะและที่มันสามารถกลับไปซ่อมเองได้อะคือมันกลับที่เงื่อนไขอื่นมันไม่ได้กลับที่เงื่อนไขความทนทานอุปกรณ์นะครับเพราะว่าตอนที่ผมปล่อยฟาร์มเนี่ยผมปล่อยฟาร์มแบบนี้นะทั้งหมดนะครับและก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นคลิปแก้เขินแล้วก็เพื่อเป็นการไถ่โทษในความเข้าใจผิดและทำให้เพื่อนๆทุกคนวุ่นวายกันใหญ่โตผมก็เลยแบบนั่งคิดหัวแทบแตกว่าเอาแล้วกูจะทำยังไงวะแม่งถึงจะแบบให้ตัวละครสามารถกลับไปซ่อมของเองที่เมืองได้และวันนี้ก็ดีใจมากนะที่ผมหาทางทำได้จนสำเร็จแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากไปกว่านี้นะครับไปเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ เริ่มกันที่ปัญหาของเรากันก่อนนะครับปัญหาของเราตอนนี้ก็คือเมื่อเครื่องมือที่ใช้ในการทำ life skill ไม่ว่าจะเป็นแบบเก็บเกี่ยวหรือว่าขุดแร่นะความทนทานมันหมดนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยเห็นว่ามันเป็นไอ้นี่ละเหลือ 13/120 แล้วซึ่ง ถ้าเราไปดูที่ตั้งค่านะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าผมตั้งค่าไว้ที่ 30% เห็นไหมต่ำกว่า 30% แล้วก็คือมันไม่ยอมกลับเนาะ ทีนี้ผมก็มานั่งคิดต่อว่าอ่ะแล้วจะทำยังไงล่ะถึงจะให้มันกลับนะครับในเมื่อมันไม่กลับด้วยเงื่อนไขของความทนทานผมก็เลยหาวิธีนะครับให้มันกลับด้วยเงื่อนไขอื่นผมพยายามคิดมาแบบหัวแทบแตกว่าเอาแล้วเงื่อนไขไหนบ้างที่มันจะสามารถแบบมา adapt เป็นเทคนิคให้มันเกิดเงื่อนไขอื่นเพื่อกลับบ้านได้นะครับก็ได้วิธีนี้มาก็คือวิธีการทำให้ยา MP หมดนั่นเองเจ๋งมากไปดูขั้นตอนการทำกันนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมขอแยกกลับเมืองก่อน ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะไปทำการเคลียร์กระเป๋าของเราก่อนนะเดี๋ยวผมไปหาคลังก่อนนะครับ นี่มาที่คลังนะแล้วก็เงื่อนไขของการทำเทคนิคนี้นะครับก็คือผมจะเอาน้ำยามานาเนี่ยเก็บให้หมดเลยฝากไว้ที่คลังก่อนนะครับแล้วก็ให้เหลือน้ำยามานาติดตัวเนี่ยแค่ขวดเดียวพอนะนี่นะดูสังเกตที่ hotkey ด้านล่างนะครับยามานามีแค่ขวดเดียวนี่ในกระเป๋าผมก็มีแค่ขวดเดียวนะครับจากนั้นนะครับก็ให้ทำการตั้งค่ากลับเมืองปกตินะครับก็คือกลับเมืองเมื่อยามานาหมดนั่นเองนะครับ นี่ในช่องนี้นะน้ำยา MP ในช่องด่วนหมดนะครับก็เซตอย่าลืมเซตให้มันเป็นขวดใหญ่แล้วก็ on ไว้ด้วยพอตั้งเงื่อนไขนี้ปุ๊บมันก็จะกลับเมืองเมื่อยามานาหมดใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สงสัยไอ้แบงค์แล้วยามานาหมดแล้วกลับเมืองแล้วคือซ่อมของคือยังไงมึงจะทำให้มันสิ่งนี้มันเป็นจริงได้ยังไงค่อยๆตามไปดูทีละ step นะครับจากนั้นเนี่ยเราจะไปหา พื้นที่ขุดกันเอาวะหาที่ขุดก่อน โอเคครับตอนนี้เรามาถึงพื้นที่ขุดแล้วนะเดี๋ยวก่อนที่จะไปลุยนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายอะไรเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับอันดับแรกอธิบายเรื่องฟังก์ชันของการ auto ก่อนนะครับการ auto เนี่ยมันจะมี auto โหมดต่อสู้ auto โหมดเก็บเกี่ยวแล้วก็ auto แบบทั้งหมดใช่ไหมครับซึ่งในที่นี้นะครับการ auto แบบเก็บเกี่ยวเนี่ยไม่ว่าความทนทานของอุปกรณ์เนี่ยมันจะต่ำเนี่ยเห็นไหมต่ำกว่า 30% ตามที่เราเซตไว้นะครับเห็นปะเมื่อกด auto แล้วเนี่ยตัวละครเราก็จะยืนอยู่หน้ากองนะครับแต่ว่าพอดีว่าในกรณีนี้เนี่ยกองขุดมันไม่ว่างนะเพื่อนๆจะสังเกตว่าตัวละครผมมันก็เลยจะไม่ขุดนะครับไม่ว่าคุณจะตั้งค่าความทนทานของอุปกรณ์ไว้ที่เท่าไหร่นะครับมันจะยืนขุดจนอุปกรณ์แตกนะครับจนความทนทานเหลือศูนย์แล้วก็ไม่ยอมกลับบ้านสักทีแต่ทีนี้เราจะมา adapt เทคนิคนิดนึงนะครับให้มันกลับด้วยเงื่อนไขอื่นก็คือเงื่อนไข MP เพราะฉะนั้นอันดับแรกคุณต้องตั้งค่าตรงนี้นะเปลี่ยนจากเก็บเกี่ยวนะครับเป็นทั้งหมดซะก่อนนะครับ เมื่อคุณตั้งค่าเป็นทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวขอหยุดก่อนนะอันนี้สมมุติว่าคุณตั้งค่าเป็นทั้งหมดแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเปิดใช้ skill อะไรก็ได้สัก skill หนึ่งด้วยนะครับผมเพื่ออะไรรู้ปะเพื่อให้มันโจมตีนะครับจน mana ขวดเดียวของเราเนี่ยหมดแล้วก็ warp กลับบ้านแล้วทีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วจะยังไงอ่ะ mana หมดแล้วก็ warp กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยหรอก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับวิธีนี้เนี่ยมันจะเหมาะสมก็ต่อเมื่อในบริเวณที่คุณขุดเนี่ยมีกองแร่ให้คุณขุดตลอดเวลานะครับหรือว่ามีกองทรัพยากรให้คุณขุดตลอดเวลาเมื่อไหร่ที่มีคนขุดจนกองทรัพยากรเต็มแล้วไม่มีทรัพยากรเกิดใหม่นะครับตัวละครของคุณมันจะโจมตีจนมานาหมดแล้วก็กลับเมืองเองทำซ้ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะครับ safe safe นะครับอย่าลืมที่จะมาตั้งตรงนี้นะครับผมจำกัดจำนวนการกลับอัตโนมัติเพื่อไม่ให้มันแบบว่าเราไปนอนแล้วแม่งแบบกลับเองทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะจำกัดไว้แค่แบบ5 ครั้งหรือ10 ครั้งอันนี้หรือว่าครั้งเดียวดีก็สุดแท้แต่เทคนิคของแต่ละคนไปปรับใช้เอาตามความเหมาะสมนะครับและทีนี้พอกลับเมืองไปแล้วมันก็จะดำเนินการหมู่บ้านอัตโนมัติใช่ไหมครับนั่นแน่นอนครับรวมไปถึงการแยกชิ้นส่วนอุปกรณ์ขายอุปกรณ์ซ่อมของซื้อยาสำคัญตรงนี้เลยครับซื้อน้ำยาครับคือคุณต้องเซตการซื้อน้ำยา MP มาแค่ขวดเดียวก็พอคุณลองนึกภาพตามนะครับเครื่องมือแตก หันมาตีมอน MP หมด warp กลับบ้านซ่อมของทุกอย่างในตัวแล้วก็ไปซื้อน้ำยาขวดเดียวแล้วก็ warp กลับมาแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มขุดตามที่เราสั่งไว้แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าคุณไม่เข้าใจฟังก์ชันเรดาร์ครับให้มาดูซ้ายบนนะครับฟังก์ชันเรดาร์นะครับคุณสามารถเปิดปิดการใช้งานอัตโนมัติได้นะครับมันจะเป็นการสแกนครับรอบพื้นที่ครับซึ่งพอสแกนเนี่ยมันจะขึ้นลำดับบนหัวของตัวละครมานะครับเห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบเนี่ยบางทีมันก็ขึ้นไปที่ monster บางทีมันก็ขึ้นไปที่กองทรัพยากรนะครับซึ่งมันจะเป็นการจัดลำดับความสำคัญที่ตัวละครเราจะวิ่งไปหานั่นเองในกรณีที่แบบลำดับความสำคัญอันดับ1มันอยู่ที่ monster มันก็จะตี monster จนตายอันดับ2อาจจะอยู่ที่ตัวละครผู้เล่นอื่นนะครับแต่ว่าในกรณีนี้เราตั้งเป็นสันติมันก็จะไม่ตีใครอยู่แล้วและอันดับต่อๆไปนะครับบางครั้งนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลำดับความสำคัญเนี่ยมันจะถูกเซตให้เป็นกองทรัพยากรก่อน monster เสมอครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยพอดีว่ากองทรัพยากรมันหมดนะเดี๋ยวรอมันเกิดแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูเลขมันสแกน โอเคครับ ตอนนี้มีกองทรัพยากรเกิดออกมาใหม่แล้วนะเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับ อย่าลืมว่าเซตอัตโนมัติต้องเซตเป็นทั้งหมดนะครับแล้วก็จะปล่อยให้ตัวละครเราขุดไปสักพักหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยให้เพื่อนๆจุดสังเกตแรกนะครับ ก็คือให้ดูความทนทานเครื่องมือของผมนะ เหลือแค่ 13/120 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตอนที่มันขุดหมดแล้วเนี่ย จนค่าความทนทานมันหมดเนี่ย ตัวละครผมมันจะทำอะไรต่อนะครับ ในระหว่างที่รอความทนทานหมดนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายในระบบเรดาร์นิดนึงนะครับ มันคือการสแกนนะครับ จัดลำดับความสำคัญนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าความสำคัญที่ 1 จะอยู่ที่จุดทรัพยากรเสมอเห็นไหมครับ กองที่ผมกำลังขุดอยู่เนี่ยเป็นเลข1เสมอ ลำดับความสำคัญที่2นะครับ โดยปกติแล้วก็จะเป็นผู้เล่นครับ แต่ว่าในกรณีนี้อย่างที่บอกว่าเราเปิดสันติไว้ตลอดเวลา มันคงไม่หันไปตีผู้เล่นอยู่แล้ว และลำดับความสำคัญที่3นะครับ ก็คือจะเป็น monster ครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ ถ้าเรากำลังขุดอยู่นะครับ แล้วก็เรากดสแกนเรื่อยๆเนี่ย แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะไม่หันไปตีใครเลยตราบใดที่เรายังขุดในกองทรัพยากรนี้อยู่นะครับ แล้วก็มันจะสามารถตั้งค่าได้ตรงนี้นะรูปเฟืองนะครับ เพื่อนๆคลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีช่วงของการสแกนว่าจะให้สแกนทุกๆกี่วินาที อันนี้ผมเซตไว้ทุกๆ10วินาที แล้วก็เป้าหมายการสแกนเนี่ยก็จะเลือกได้นะ มอนธรรมดา มอนหายาก monster boss สิ่งอัญเชิญ ทีมศัตรูโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้นี่คือเบื้องต้นผมไม่ได้ติ๊กอะไรนะครับ ตอนนี้ตัวละครผมมันก็จะขุดอย่างขมักเขม้นนะครับผมนี่จะสังเกตว่าความทนทานลดลงไปเรื่อยๆแล้วเหลือ9แล้วอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับแค่9แต้มเดี๋ยวดูว่าตอนที่อุปกรณ์แตกตัวละครผมจะทำอะไรนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่เรารอคอยนะครับเคียวรอยแดงของผมความทนทานเหลือแค่ 2/120 แล้วนะใกล้จะแตกแล้วคือตอนนี้ผมตื่นเต้นมากที่แบบว่าอยากจะแบบเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะนะเดี๋ยวเพื่อนๆรอดู เหลือ1แล้วครับผม เหลือ0หมดเรียบร้อยเคียวแตกนะครับนี่นะครับพอความทนทานอุปกรณ์แตกนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวละครผมเนี่ยมันก็จะไม่ขุดนะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นการหันไปโจมตี monster แทนนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งเดียวที่เราต้องการก็คือรอให้มันใช้ MP จนหมดนะครับ นี่นะเครื่องมือแตกนะก็จะไม่ทำอะไรเลยนะครับตีมอนไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่ให้มัน spam skill ไปตุมตามตุมตามไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นไงขวด MP หมดแล้วครับ warp กลับบ้าน auto ครับนี่ผมไม่ได้กดเลยครับอ่ะวิ่งกลับมาที่เมืองแล้วครับ จากนั้นมันจะไปไหนต่อ ข้างล่างเพื่อนๆจะสังเกตนะครับกำลังทำกิจกรรมหมู่บ้านอัตโนมัตินะครับนี่มาที่ตัวละครซ่อมอาวุธเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับนี่ไปซื้อยา1ขวดเรียบร้อยแล้วก็ warp กลับไปครับที่จุดทรัพยากรจากนั้นนะครับมันก็จะมาสแกนหาทรัพยากรนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยข้อจำกัดของมันก็คือถ้าเราไปเซตนะครับในจุดทรัพยากรที่คนเยอะๆเนี่ยก็คือในที่นี้ก็หมายถึงว่ากองทรัพยากรมันไม่ว่างนะครับพอคุณ warp กลับมาเนี่ยตัวละครของคุณมันจะ ไม่สามารถขุดกองทรัพยากรได้ แล้วมันก็จะหันไปตีมอน แล้วมันก็จะวาร์ปกลับเองนะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยก็คือแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยไปหาจุดทรัพยากรที่มันแบบคนน้อยๆเนี่ยมีหลายแนวอะไรอย่างเงี้ยกองที่มันเกิดเยอะๆไม่มีคนแย่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วถ้าเงื่อนไขทุกอย่างมันครบนะครับผมก็จะทำให้ตัวละครของคุณนะสามารถแบบปล่อยขุดทิ้งได้วาร์ปกลับบ้านเนี่ยเห็นไหมพอมันเจอกองทรัพยากรเห็นปะพอมันสแกนเจอมันก็จะวิ่งมาขุดเองครับและทีนี้เนี่ยวงจรนี้เนี่ยมันก็จะวน loop ไปเรื่อยๆ ก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายสรุปให้ฟังนะครับ อันดับแรกเปิดสแกนนะครับ มันก็จะสแกนลำดับของทั้งทรัพยากรคนแล้วก็ monster นะครับ จากนั้นนะครับวิธีการ set auto ให้ set auto เป็นหมวดของทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของการกลับหมู่บ้านอัตโนมัตินะครับก็เซตในช่องนี้ครับน้ำยา MP ในช่องด่วนหมดนะครับผมจากนั้นก็ให้เซตซื้อยาแค่ขวดเดียวพอนะครับเพียงเท่านี้เองนะครับก็ตัวละครเราจะสามารถกลับเมืองไปซ่อมอุปกรณ์ขุดแร่หรือว่าเก็บเกี่ยวเองได้แล้วนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเทคนิคที่นำมาฝากในวันนี้นะ เช่นเคยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็จริงๆแล้ววิธีนี้เนี่ยคือมันยังไม่ใช่แบบวิธี final ที่ดีที่สุดหรอกคือเป็นวิธีที่ผมแบบคิดออกมา ซึ่งมันสามารถนำไปแบบไปปรับปรุงไปเปลี่ยนแปลงเทคนิคอะไรต่างๆ ให้การทำงานมันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นได้นะครับ ส่วนใครที่แบบมีไอเดียการปรับปรุงการใช้งานเทคนิคนี้เนี่ยให้มันดีขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็อย่าลืมที่จะมาแบบมาแชร์กันนะ เราก็จะได้แบบได้รับประโยชน์แล้วก็เล่นเกมนี้สนุกไปด้วยกันกับทุกคนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าคลิปนี้จะแก้เขินในคลิปที่แล้วได้นะใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Top Game Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ